เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างชาบูแบบจุกๆ คุ้มๆ ที่บางแสนกันนะฮะ จะบอกว่าร้านนี้ลูกค้าขาประจำเขาคือเยอะมาก ขับผ่านไปทีไรคือคนแน่นตลอด ที่จะได้เห็นอยู่ทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ บอกก่อนเลยว่ากินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดอะไรก็คือมีให้เลือกหมด ยิ่งของกินเล่นก็คือมีให้เลือกเยอะมาก พูดทั้งคลิปก็คือไม่พอแน่นอน ร้านเขาจะชื่อมูมมามสุกี้นะฮะ เป็นป้ายสีส้มๆ แบบนี้อยู่ที่ซอยจริญบางแสน ที่ร้านเขาก็จะมี 3 ราคานะทุกคน มี 219 319 และที่เรากินวันนี้เป็น 429 ฮะ ก็จะเลือกได้ทั้งเตาชาบู เตาปิ้งย่างแบบนี้อยู่ในโต๊ะเดียวกันเลย กุ้งแม่น้ำคือสั่งได้แบบไม่อั้น หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ ทั้งหมึกทั้งหอยอะไรก็คือมีหมด ใครที่เป็นสายเนื้อนะฮะ บอกเลยว่าต้องมาโดน เขามีเนื้อออสเตรเลียให้เลือกหลายส่วนมาก และที่ส่วนตัวน้องแจ่มนางชอบเลยคือชีสที่นี่เขาสั่งได้แบบไม่อั้นไม่มีบวกเพิ่มแล้วด้วย น้ำซุปที่นี่เขาก็จะมีให้เลือก 6 แบบนะฮะ ทั้งน้ำใส น้ำดำ ต้มยำ หม่าล่า ซุปเห็ดหอม ซุปทงคัตสึ ลายตักน้ำจิ้มที่นี่ก็คืออลังการมากแม่ แค่เดินตักน้ำจิ้มซ้ายขวาอย่างเดียวก็เหนื่อยและ นี่บนหัวเขาจะมีเป็นลายมาม่าให้ด้วย และจะบอกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 16 มกราถึงสิ้นเดือนกุมภา เขาจะเสิร์ฟเป็นกุ้งดองแบบนี้ กับหอยนางรมทรงเครื่องตัวเต่งๆ นะฮะ รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์หมดแล้ว ใครที่อยากจะตามไปนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ วันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะ บายบาย